ทำไมข้าวถึงมีเมล็ดสีแดงและสีเขียวปนนะคะ สีเขียววิเคราะห์กันได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดอ่อนค่ะ เมล็ดอ่อนที่มันไม่สมบูรณ์จากความร้อนจากโดนฝน โดนฝนแล้วก็เขาเรียกว่าเอาไปสีแปรแล้วก็จะมีสีเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าทานได้ค่ะ ทานได้นะคะ ทีนี้สีแดงมันเกิดจากอะไร สีแดงเนี่ยไม่ใช่เป็นข้าวกล้อง เรดบราวน์ rice มาปนนะคะ แต่ว่าสีแดงตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า ลักษณะแบบพันธุ์ขยายค่ะ <laughs> พันธุ์ชั้นที่1คือพันธุ์หลักนะคะ สำหรับคนที่ทำพันธุ์ข้าวขายเนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่มีตัวที่เป็นพวกเมล็ดแดงเนี่ยปนเลยค่ะ แต่ทีนี้พอข้าวเราเนี่ยใช้พันธุ์ซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าพันธุ์ขยาย พอพันธุ์ขยายแล้วเนี่ย โอกาสในการที่มันจะกลายพันธุ์ของข้าวเนี่ยค่ะ ก็จะมีสูงค่ะ จะมีสูง เมล็ดสีแดงเนี่ยทานได้ปกติเหมือนข้าวเลยค่ะ แต่มันเป็นข้าวที่กำลังจะกลายพันธุ์ ซึ่งรอบหน้าเราก็จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนพันธุ์ใหม่ค่ะ ใช้พันธุ์ที่บริสุทธิ์ขึ้น ข้าวก็จะลดสีแดงลงไปนะคะ อันนี้ก็ แต่ว่าอันนี้พี่เก๋ไม่ได้ดีดออกนะคะ ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ ยังใช้ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นสีแดงปนนิดหน่อยนะคะ อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวที่ทานได้ปลอดภัยเหมือนเดิมค่ะ